ตอนนี้ประเทศไทยของเฮาครับเข้าสู่ในส่วนของสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์กันแล้วนะครับต้องบอกว่าในส่วนของหน่วยงานต่างๆเองก็มีการจับมือกันในการที่จะดูแลผู้สูงอายุกันนะครับโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับได้เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในอำเภอเลิงนกทาโดยความร่วมมือของสสสศูนย์อนามัยที่สิบและก็อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ
ค่ะ
นายวีรุตวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับได้เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือความร่วมมือการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุโดยมีนายสุพิษสามารถนายอำเภอเลิงนกทานางสุวรรณีแสนสุขรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรนางสุภลักษณ์ธนธรรมสถิตผู้ซอยผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่สิบอุบลราชธานีผู้แทนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสั่งเสริมสุขภาพนายกเทศมนตรีเทศบาลสามแยกอำเภอเลิงนกทาหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้สูงอายุอำเภอเลิงนกทาและประชาชนจำนวนมากได้ร่วมงานอยู่ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ในปัจจุบันครับประเทศไทยที่บอกไปเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์โดยมีสัดส่วนประชากรอาอาสูงอายุนะครับที่เพิ่มขึ้นในอัตราร้อยละยี่สิบของจำนวนประชากรทั้งเบิดโดยคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จะเข้าสู่การเป็นสังคมสูงอายุระดับสุดยอดอีกทั้งครับผู้สูงอายุในเขตสุขภาพที่สิบมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีผู้สูงอายุร้อยละ สิบหกจุดเก้าสาม และจังหวัดยโสธรมีผู้สูงอายุกลุ่มติดสังคมร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองเจ็ด กลุ่มพึ่งพิงนะครับร้อยละ ห้าจุดเจ็ดสาม จำแนกเป็นกลุ่มติดบ้านร้อยละ ห้าจุดหนึ่งสอง และก็กลุ่มติดเตียงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหก ก็ยังพบอีกว่าผู้สูงอายุที่มีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ร้อยละ หกสิบสี่จุดเจ็ดเก้า เสี่ยงต่อการเกิดภาวะสมองเสื่อมและจะได้รับการดูแลในคลินิกผู้สูงอายุร้อยละ สองจุดหนึ่งห้า และก็เสี่ยงต่อการเกิดหกล้มและได้รับการดูแลในคลินิกผู้สูงอายุร้อยละ หกสิบสี่จุดเจ็ดเก้า ครับ
โดยอำเภอเลิงนกทาค่ะมีประชากรผู้สูงอายุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสอง คน หรือคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดสาม ของประชากรทั้งหมด และก็ได้รับการคัดกรองนะคะ เอ ดี แอล นะคะร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดแปดสี่ ซึ่งก็มีกลุ่มติดสังคมร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดหก กลุ่มติดบ้านร้อยละ หนึ่งจุดหกแปด ติดเตียงร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ส่วนการขับเคลื่อนเรื่องของการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีของอำเภอเลิงนกทาในปีที่ผ่านมาก็พบว่ามีตำบลที่มีระบบการส่งเสริมดูแลผู้สูงอายุในระยะยาวนะคะ ชุมชนผ่านเกณฑ์ทุกแห่งได้รับการจัดทำแผนเรื่องของการดูแลรายบุคคลร้อยละ เก้าสิบแป ดจุดหกหนึ่ง มีการจัดทำแผนส่งเสริมสุขภาพที่ดี กลุ่มติดสังคมนะคะจำนวน หนึ่งร้อย ฉบับ มีชมรมผู้สูงอายุด้านสุขภาพ สิบ แห่ง และก็มีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด แปด ด้าน เพียงร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ดัชนีมวลกายเกินค่ามาตรฐานร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก และก็เสี่ยงต่อการเกิดหกล้มร้อยละ ห้าจุดศูนย์ห้า นั่นเอง สำหรับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู การส่งเสริมสุขภาพนะคะ ผู้สูงอายุอำเภอเลิงนกทาในเทื่อนี้ก็เพื่อให้ผู้สูงอายุในอำเภอเลิงนกทาได้รับการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค รักษาพยาบาล และก็ฟื้นฟูสุขภาพในชุมชนอย่างทั่วถึง อย่างเท่าเทียม ส่งเสริมความเสมอภาค และก็สร้างการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในพื้นที่ เพื่อที่จะรองรับสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งทางคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอร่วมกับทางคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลในพื้นที่ ตำบลนำร่องทั้งสามตำบลนะคะ จากตำบลสามแยก ตำบลกุดแฮ และก็ตำบลกุดเชียงหมี ร่วมพัฒนารูปแบบการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุของอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร โดยมีทีมสนับสนุนวิชาการนะคะ และก็เรื่องของงบประมาณดำเนินการจากศูนย์อนามัยที่สิบ อุบลราชธานีนั่นเองค่ะกะนะคะเป็นข้อมูลสถิติของผู้สูงอายุนะคะก็จะมีผู้สูงอายุที่ติดสังคมก็มีผู้สูงอายุที่ติดบ้าน
ครับ
ติดเตียงนะคะเพิ่นก็มีการแยกออกมาเป็นเขาเอ่นว่าเป็นอ่า universal design เนาะเรื่องของการออกแบบให้กับผู้สูงอายุนะคะได้อยู่แบบว่าให้มีความปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีนั่นเองนะคะ
ครับ